ครับก็ขอสวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งจะมาทำการแสดงที่ เทศบาลตำบลกุดน้ำใสนะครับขึ้นมื้อนี้คือวันที่ 20 มีนา 2566 นะครับ เดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิ๋งฝากอีหยังกับ FC จักหน่อยผู้ติดตามนะครับมื้อนี้ครับผม
ค่ะฝากพ่อแม่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพจทุก เพจที่ว่าเป็นองค์กรของสาวน้อยค่ะ แล้วก็ติดตามผลงานเพลงน้องอุ๋งอิ๋งได้ที่ช่องทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ และอีกอย่างมื้อนี้อย่าลืมค่ะมื้อนี้เราเล่นอยู่ที่ เทศบาล
ตำบลกุดน้ำใสครับอำเภอน้ำพอง
กุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัด
จังหวัด ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นค่ะ ฝากพี่น้องแหน่เด้อ
ครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สาว น้อยเพชรบ้านแพงครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับฝากกดติดตามน้ำเด้อครับ สำหรับช่องไข่ทองคำนะครับก็ กดถูกใจกด subscribe นำแน่ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ ครับนี่คือหลวงพ่อใหญ่เฮ้านะครับ วัดศรีมงคลหลวงพ่อพระพุทธศรีมงคลบ้านกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งกะ ได้ มานมัสการพระคุณเจ้านะครับ พระพุทธศรีมงคลเฮ้า พร้อมกับมา ล่ำฉลองคืนนี้นะครับ วันที่ 20 มีนาคม 2566 นะครับกับฝากกดติดตามช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องอุ๋งอิ๋งและช่องน้อยๆครับกำลังสีใหญ่ ช่อง ไข่ทองคำนะครับผมครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่เด้อครับพี่น้องรถ น้องอุ๋งอิ๋งครับ ทะเบียน1นหนูคอควาย8865นะครับ ตอนนี้น้อง กำลังเดินทางมา ทำการแสดงที่ บ้านกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับณลานเทศบาลตำบลกุดน้ำใส แรงนี้นะครับ วันที่ 20 มีนา 2566 พ้อกันด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง บริเวณรอบวัดนะครับน้องก็ มาเตรียมความพร้อมตอนนี้น้องกำลังนอนอยู่นะครับ ยังบ่ทันได้ตื่น วังมื้อเช้ามีการบวงสรวง พญานาคนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขมื้อนี้ก็เลขสวยนะครับ เดี๋ยวFC อยากรู้ว่าเลขทะเบียนเท่าใดนะครับ เดี๋ยวกดติดตามนะครับ จะมีอยู่ท้ายคลิปนะครับ ว่าเลขบวงสรวงพญานาค วัด ศรีมงคลบ้านกุดน้ำใสหมู่ที่1ตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งจะได้มาทำการแสดงเมื่อคืนนี้นะครับคืนนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 20 มีนา 2566 นะครับ มีถึงมวยนะครับ การกุศลบัตรละร้อยนะครับ ขอเชิญพี่น้อง FC น้องอุ๋งอิ๋ง ที่อยากติดตามและอยากมาชมมาฟัง หรือมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพ้อกันได้ณลานเทศบาลตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น